ในช่วงนี้เรามีพิเศษนะครับซื้อสินค้าครบ
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสด
หีนึ่งพันห้าร้อยบาทเรามีกระเป๋าผ้ารักโลก
เอฟซี ทุกคนที่ติดต้องติดติด ติดตาม
มีหมอนซ้อนขนมชั้นแจกฟรี
<laughs> โอ้แม่งตื่นเต้น คือรีบมากนะครับ
แต่ถ้าซื้อสินค้าครบห้าร้อยบาท
สวัสดีเอฟซีทุกคนที่ติดตามช่องอาร์มบัสซิ่งแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะ
ได้รับ แม่บ้านไม่มีได้ แต่ถ้าซื้อ
เออเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูรถของอ่า
กระเป๋าผ้ารักโลกกับหมอนซ้อนขนมชั้นกระดูกล่อง
ทรัพย์จำเริญนะครับ เซอร์วิสนารถบัสเมืองกระบี่นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแก้วจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมบรรยากาศ
ฝากกันด้วยนะครับจะรับไปแนะนำแจกฟรี หรือแลกซื้อก็ตามครับ
ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz สามร้อยหกสิบแรงม้านี่เซียนเลย
เชิญชวนนะครับซื้อสินค้าในช่วงนี้มีโปรโมชั่นแม้กระทั่งร้านคาเฟ่
นะที่บ้านผมก็มีหนึ่งคันตัวนี้เป็น Mercedes-Benz
ก็มีของแถมนะครับ
ตัวถังเนี่ยตัวถังเนี่ยตัวถังอ่ะจากที่ผมทราบมาคือเป็นตัวถังเดิมจาก
คาเฟ่อเมซอนช่วงนี้เริ่มมีของแถมปีใหม่แล้วนะครับใครที่สนใจจะรับ ถุงผ้าร้านอเมซอน
อ่ารถสายเลยนะครับโดยมาทำการ
ซื้อสินค้าในร้านอเมซอนครบตามเกณฑ์แถมฟรีกระเป๋าผ้ารักโลกด้วยนะครับ
อ่าปรับปรุงปรับปรุงใส่ทรงตรงด้านหน้านะครับ นะ ทรงนี้ไม่มั่นใจว่าน่าจะเป็นสกายไลเนอร์ไหมนะครับ สกายไลเนอร์เห็นไหมคือปกติของ เก้าเก้า ก็จะเป็นแบบโค้งมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่นี้เขาแปลงทรงเปลี่ยนขึ้น ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะ เป็นทรงเก็บงานสวยมาก สีก็ดูสะอาดสะอาดเป็นแบบแนว วี ไอ พี นะครับ แนว วี ไอ พี สวยมาก ไป เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศรอบๆ นี่ดูท้าย ท้ายก็สวยมากเลย นี่ ท้ายสวยมาก เบอร์โทรเช่าเหมานะ ใครอยู่จังหวัดกระบี่ ศูนย์ แปด สี่ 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 เก้า ห้า สาม สาม ศูนย์ เบอร์นี้เลย เบนซ์แท้เลยดู ข้างใน นะมาจากกระบี่ ก็คือเจ้าของพี่โตนะมาพาลูกทัวร์มาเที่ยวเมืองกาญ นะครับ ผมก็เลยเป็นเพื่อนกันในเฟซผมก็เลยขออนุญาต อ่าเฮ้ยพี่ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะ นานๆเจอกันทีนะครับผม ก็เดี๋ยวลูกค้าขึ้นรถละ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในไม่รู้จะได้ชมหรือเปล่า แต่ว่า ตอนนี้เราก็ ผมระแวงหลังอ่ะ <laughs> ระแวงรถทัวร์จะเข้ามามาตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นร้านแก้วเนาะร้านเขา อ่ามีรถทัวร์เข้าออกตลอดนะครับ ตรงนี้เป็นเบนซ์โอ้สวยมาก สะอาดตาด้วยแหละ
จองขนมชั้นเอาไว้
สะอาดตาด้วย
นะฮะตอนนี้เราเปิดโอกาสให้ลูกค้าไม่ได้จองขนมชั้นได้ซื้ออย่างง่ายดายนะครับมาซื้อขนมชั้นกันนะครับขนมชั้นกะทิสดหนึ่งเดียวในจังหวัดกาญดังที่สุดของเมืองไทย
นะครับคันนี้ อู้สวยสวย ดูดูดูเบนซ์แท้เบนซ์แท้ นี่เห็นไหม เดิมๆเลยเดิมๆเลย นะครับ เดิมๆแล้วก็ ข้างหน้านี่
อร่อยมากๆหวานน้อยๆครับ
รู้สึกว่า
ไม่ว่าจะเป็นขนมชั้นสูตรชาไทยแท้หรือสูตรใบเตยบอกได้เลยว่า
ผมผมเดาว่าน่าจะกดหน้าลงหน่อยเพราะว่า โซนโซนตรงนี้ก็คือ
เหมาะกับการซื้อไปฝากครับ
ปกติมันจะสูงเนาะมันจะสูงประมาณนี้
ใครยังไม่มีขนมชั้นอยู่ในมือแล้วไม่ได้จองไว้ล่วงหน้าตอนนี้เป็นโอกาสของท่านครับ
แต่อันนี้ก็คือกดลงหน่อยกดในโซนคนขับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน
หกสิบบาทสองกล่องร้อยกับขนมชั้นร้านแก้วนะครับ
เนี่ยครับ นี่ตัวนี้เป็นห้องคนขับขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนี่เบาะนี่ห้องคนขับอู้ดูดีมากเลยสะอาด ตรงนี้ก็เป็นอ่า เป็นกล่องเป็นแผงควบคุมนู่นนั่นนี่นะ เป็นนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น มุมเครื่องเสียงนี่มุมเครื่องเสียง โอเค ป่ะเดี๋ยวเรานี่ก็เป็นบันไดนะภายในอุดผมเกรงใจเจ้าของรถอยู่ไหมมีใครไม่ไม่น่าจะทานข้าวอยู่ เปิดเพลงคอคอ เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ถ่ายรายละเอียดเยอะนะเพราะว่ามีลูกค้าอยู่บนรถ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ เป็นสไตล์แบบเรียบหรูไม่ไม่ คือเป็นแบบรถสายนั่งสบายๆดูคุณสังเกตจากเบาะเห็นไหมเบาะใหญ่มากเลยดูสิ เบาะใหญ่มากเลยเนี่ยไม่คู่ คือรับประกันเลยว่าถ้านั่งสายยาวอ่ะกลับกลับใต้กลับบ้านอ่ะกลับกลับบ้านเราอ่ะนะนั่งยาวๆนะนั่งสบายมาก
ขนมชั้นร้านแก้วนะครับเป็นขนมที่นักท่องเที่ยวนิยมมาซื้อกันเยอะๆนิยมซื้อไปฝากกันเยอะๆนะครับในหลายๆครั้งก็จะมีการโทรมาจองล่วงหน้าครับ
นะครับ โอเคครับผมไป ตรงนี้ก็โล่งปกตินะ เป็นแบบ ดูง่ายๆไม่ไม่ไม่มีลายกระดิกเยอะคือเน้นหุ้มหนัง
ขณะนี้ขนมชั้นกะทิสดเปิดโอกาสให้ท่านที่ไม่ได้จองล่วงหน้าได้ซื้อทั้งสองสูตรครับ
สบายๆเน้นการบริการ นะครับ คืออย่างว่าแหละ
ไม่ว่าจะเป็นขนมชั้นสูตรชาไทยแท้หรือสูตรใบเตย
เรื่องเรื่องของรถบัสเนี่ย แล้วแต่เจ้าของรถจะชอบแต่งแนวไหน
ซื้อได้สองสูตรในราคาพิเศษที่สุดครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น
อร่อยมากๆหวานไม่น้อยนะครับมารู้จักขนมชั้นร้านแก้วกันหรือยังครับ
แนวเครื่องเสียงหนักแนวนู้นแนวนี้ก็แล้วแต่กลุ่มลูกค้านะแล้ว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 แต่กลุ่มลูกค้าของของของใครนะ ตัวนี้ก็เป็นเบนซ์เห็นไหมตัดหน้าใหม่ ตัดหน้าใหม่ใส่ไฟเฉียวนะ ดูเรียบๆดีเหมือนกันนะเออเห็นไหม ก็เป็นอีกแนวหนึ่งเลย ใครที่ซื้อเบนซ์เก้าเก้านะอยากได้แนวทางการแต่งรูปทรงภายนอกก็ ผมว่ารถบ้านนี้ก็ไม่อายนะดูสิ สีขาวดูสะอาดตาเหมือนกัน เออเห็นไหม เป็นทรงนี้แล้วสวยงามมาก นะครับ เดี๋ยวภายในผมไม่ไม่ขออนุญาตไปถ่ายเพราะว่ามีลูกค้ามาแล้ว นะพอดี พี่โตเจ้าของก็กำลังจะกลับ จังหวัดกระบี่มาบริการด้วยตัวเองเลยนะครับ มาบริการด้วยตัวเองเลย นี่โอ้โห สุดยอดมาก ฟังเสียงเครื่องแล้ว คิดถึงรถตัวเอง <laughs> คิดถึงเสียงเบนซ์นะ คิดถึงเสียงเบนซ์เลย สุดยอดเลยครับ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มชาเนาะแบบ มันมันไม่มืดมากใสๆกำลังดี ใสๆกำลังดีเลยครับ สวยงามมาก ชั้นล่างก็จะเป็นอ่าผมขออนุญาตบรรยายอยู่ข้างนอกแล้วกันส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นจะเป็นโต๊ะอ่าโซฟานะโต๊ะโซฟาแล้วก็ อ่าจะเป็นโต๊ะสองโต๊ะแล้วก็จะเป็นเบาะนั่งจะไม่ใช่ลักษณะเป็นเป็นโซฟาตัวยูนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูไอ้บริเวณห้องน้ำได้สักนิดหนึ่งหรือเปล่า
เค้กกาญจนบุรีในราคาพิเศษแล้วก็มีสิ่งโบให้ด้วยเพื่อมอบเป็นของกำนันปีใหม่ครับลูกค้านิยมซื้อครับ
ใส่ลำโพงด้วยลำโพงหน้า หน้าประตูมีของมีของ
ในวันหยุดทุกๆวันหยุดเนี่ยทำไม่ทันครับถ้าคุณจะซื้อเค้กมาแล้วเจ้าเดียวในเมืองกาญเต้าใหม่ครับมีส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์ใครๆก็นิยมซื้อ
ด้านหลังก็มีลำโพงคู่หนึ่งเหมือนกันนะสวยงามมาก นี่ครับ ด้านหลังก็เหมือนกันก็จะมี
เสร็จจากเค้กมะพร้าวอ่อนแล้วเรามี
ลำโพงหนึ่งคู่หน้าประตูตรงนี้ก็จะเป็น
มะพร้าวอ่อนครับชุดละสามสามร้อยเรามีสลิดเส้นสดครับสลิดเจ็ดสิบปี
ห้องน้ำแล้วก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไป นะครับผม สวยงามมากยัง
เรามีขนมหม้อแกงอร่อยมากแต่ย้ำมากๆก็คือ
ภายในยังดูเป็นแบบเดิมๆนะเน้นเน้นแบบสบายๆ
ขนมชั้นครับ
แต่ว่าเบาะนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่เป็นเบาะใหญ่ละน่าจะเป็นเบาะใหญ่
ใครไม่ได้จองขนมชั้นเอาไว้ เปิดโอกาสให้ลูกค้าไม่ได้จองได้ซื้อครับตอนนี้
ใช่ครับใช่ โอเค
ขนมชั้นที่ดั
เป็นคลิปที่ไม่ยาวสั้นๆเพราะว่า เกรงใจลูกค้าด้วยแหละครับ เกรงใจลูกค้าสวยงามมาก พี่โตครับพี่โต ขอบคุณเจ้าของรถที่ให้เราถ่ายวิดีโอนะ เรามาดูท้ายเครื่อง สุดยอด รถห้างยังไงก็สุดยอดอยู่แล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแบบ สั้นๆละกันถ่ายภายนอกให้ดู ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า